เมื่อนี้ เป็นบุญอุทิศส่วนกุศล ไปหาคุณแม่สมจิตกงสอน หรือย่ายนางใหญ่ของเฮา ทางลูกหลาน บ่มีอันใดสิตอบบุญแทนคุณนอกจากตั้งกองบุญกองกุศลถือว่ากตัญญูรู้คุณ เจ้าภาพ ก็คือนายเกียรติศักดิ์ กงสอนพร้อมภรรยา และก็นางอ่อน พาบุญมาอยู่ทางใดเนาะนะเนาะ บอกมารับในเด้อนะ และก็นั่งทองพูนกงสอนนะครับอยู่ทางใดเนาะนะอ๋อตี คุณนายบุญถึงกงสอนผู้เป็นพี่ไส้นะครับนั่งนายเฮงกงสอนน้องชายนะครับนั่ง เกติยากงสอนน้องสาวและก็นายสุรพลกงสอนน้องไส้พร้อมญาติพี่น้องทุกท่านรวมเป็น เจ้าภาพ บ้านท่าเม่าของเฮานะพี่น้องเนาะคนเฮาเกิดมาแล้วจะต้องตายท่านว่า มีการอุทิศส่วนกุศลต้องมีการตายเกิดขึ้นนะแม่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดมาแล้วจะต้องตายตายซาตายไว้นี่กรรมใครกรรมมัน ก่อนสิตายเพื่อจะให้สร้างคุณงามความดีไว้ เวลาตายไปคือย่ายนางใหญ่ของเฮานี่ละ เวลาตายไปซื้อกะยั่งปรากฏยศกะยั่งลือซา ยายได้ก็ ยาย เหลียกยายเหลียก หลานยายเหลียกไปทางใด หลานมาหา พอแล้วพอแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดมาแล้วจะต้องตาย ตายซาตายไว้ในกรรมไข่กรรมมัน บัดนี้สังเกตคนเฮาตายไปนั่น เป็นอย่างเพิ่นจะเอาเสือกผูกข้อ เป็นอย่างเพิ่นจะเอาปอผูกศอกเป็นอย่างเพิ่นจะเอาปอกซุบตีนเพิ่นจังเปรียบเทียบคือตัณหาสามตัณหาหักลูกหักเต้านี่คือเสือกผูกข้อตัณหาหักผัวหักเมียเนี่ยคือปอผูกศอกตัณหาหักวัตถุทรัพย์สินเงินทองคือปอกซุบตีนเพิ่นจังว่าตัณหาสามอันนี้ ตัณหามาดึงจ้องตัณหาเป็นผู้ของมาไว้บ่ให้ไปเก็บดอกไม้มาใส่มือผีมาลามีถูกเทียนห่อไห้กำเงินได้เอามาใส่ปากบัดว่าเงินบาทเบียบ่มีได้ว่าเมื่อตาย เป็นอย่างเวลาคนเฮาตายเพิ่นจะเอาเงินใส่ปากนะแม่เนาะเพิ่นสิได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้คนที่มีชีวิตชีวาว่าเวลาตายไปคือเอาอย่างไปนำบ่ได้ มีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถคันงามๆเวลาตายไปก็เอาไปนำบ่ได้แล้วเป็นอย่างคืออวยหัวคนตายไปทางตะเวนตกเพิ่นกับเปรียบเทียบคือตะเวน ตะเวนมีขึ้นนี่ก็ต้องมีลงคนเฮามีเกิดจะต้องมีตาย จังอวยหัวไปทางตะเวนตกพุทธองค์ย่อยกเปรียบใส่คนตายแล้ว พระเทศกุศลธรรมาอกุศลธรรมาทำบุญย่อมจะไปส่วนบุญทำบาป ย่อมจะไปส่วนบาปบ่ให้แมวมาขวมโล่งผีพันวาผีสิใจเกิดกาสยันเต้นขึ้นใส่แมวห้ามบ่ให้หนึ่งบักอือเฮือนคนตายผีสิลุกอยากกินน้ำเจ้าหรือว่าฝูงคนเฒ่าตัวเฮากะหากแมนขี่เพิงปิดตาไว้บ่ให้เจ้าว่าเตาขึ้นปีนเสือผ้าปีนกระไดปีนแอ่งน้ำให้ผีเราหลงทางจุดประทัดบอกเทวดาเจ้าเพิ่นปัดเอาเน้นหน่อยจูงผีออกก่อนเป็นอย่าง เวลาคนตายส่วนมากที่เป็นเด็กน้อยบวชจูงนะแม่เนาะเด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยที่บริสุทธิ์เด็กน้อยที่บ่มีลาขี้เพิ่นว่าเพื่อให้หายโศกฮ้อนย่ามเฒ่าแก่ตายหลายคนเว้าอาจารย์สอนบอกวานเขาตอกเปรียบคือไฟไหม้เขาตายแล้วบ่ฮ้อนขึ้นเขาตอกนั้นบ่ฟื้นแตกนอขึ้นมาถึงกองป้อนกะเล่าวนเวียนอ้อมเพิ่นว่าสังขารนี้เวียนตายเวียนเกิดบัดเอาน้ำบักเผามาล้างบัดสวยสีน้ำบักเผา ที่เพิ่นเอามาล้างหน้าคนตายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเปรียบเทียบใส่น้ำที่บริสุทธิ์น้ำที่เกิดขึ้นเองเพิ่นจังเปรียบเทียบใส่น้ำใจพระอรหันต์บ่คุณมั่วหมองเศร้าจะลุ้นเว้าสำนีสิมีจริงหรือว่าบ่ในพุทธประวัติกล่าวจะพอย่อยอ ให้คนเฒ่า ได้ต่อหู ให้คนเฒ่า ได้ต่อหู เด้อคนฟัง อ้อย อ้อย ลันนา เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งคณะเจ้าภาพนะพี่น้อง ถือว่าสร้างนำทำบุญระลึกถึงดวงวิญญาณผู้เพิ่นจากเข้าไปแล้ว ได้แสดงความกตัญญูรู้คุณถือว่าเหตุบุญภายใน7 มือ คือดวงวิญญาณยังบ่ท่านได้ไปใส ยังวนๆเวียนๆอยู่น้ำบ้านน้ำหัวน้ำสวนของเฮาอยู่เป็นโอกาสดีที่ทางคณะเจ้าภาพ ได้ตั้งกองบุญกองกุศลเพื่อสิมอบให้ดวงวิญญาณดวงนั้นให้ไปพบภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะพี่น้องเนาะเอา ไล่หน่อยบัดนี้ อ่ะวันซืนจักหน่อยบัดนี้ขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ร่ำรวยขอให้รวยบ่มีเหตุผล <laughs> ขอให้รวยบ่มีเหตุผลนะครับรวยบ่มีเหตุผลคือเหตุอะไรเป็นเงินเป็นทองปึ๊ดอ่ะ นี่ล่ะแม่เอ๋ย เด็กมาพ่อป่านนี้ พวกเจ้าเคยเป็นหนี้สหกรณ์กันแน่บอกอสิทำจังสัน ว่ามันยุ่งว่าสำใด ถามไปซื้อดอก ผู้ที่มีเงินใส่ยาใจหลายเด้อเงินดอก เขาบ่มาใส่หนี้มันสิยุงผู้จ่ายเงิน ผู้บ่มีเงินใส่ยายืมหลายเด้อเงินดอกถ้าบ่มีใส่หนี้มันสิยุงแก่เจ้าของ อัศจรรย์ อัศจรรย์บักมีน้ำที คือมีหำ บัดว่าคุยของมันสิอยู่ใส่นอนี่ บักมีมีแต่หำได้เนาะ ไปล่ำอยู่ว่าปีปทุม บ่ล่ำจะรู้เจ้าคือถามตั้งแต่บักมีบักแต่เจ้าคือบ่ถามเนี่ยว่าเจ้าสิละ โจกเกกกะสีว่าเสียงหยัง บ่ได้เสียงคนเฒ่า เหงานอนเอ้ย เอ้ยหาปองเหี่ยวคำมาได้ก็บ่พอมันไหลจน แม่นทั่วเฮือนเด้อคนฟัง โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ ลันนา เอาเงา เอาออกมา ออกมาฟ้อนใส่พี่เบ้าสถาพรได้มาทำไมมาผ้าเจ้าภาพฟ้อนทำไม อ่ะขอเสียงวัยรุ่นหน้าเวทีหน่อยเร็ว รุ่นเดียวกันเหมือน อ่ะจวด ขอเสียงผู้ใดอยากได้ผู้เบาสำหน่อยเด้อลูก เอาเด้อละผู้นี้ละพอ เอิ้นหาพ่อหาแม่ละ มาแม่แม่ เอาไปจะได้ทั้งนั้นบ่อยากฟ้อนเนี่ยบ่ เอาฮันนี่เดิกมาแล้วเดิกมาแล้วกันลำกันแกงเดิกมาแล้วกันลำกันแกงลาแต่คนตึกจังละบทบัดปากก่อนมีแนวใดกันให้แค่เมื่อหลุดจดพ่อสู้คนสู้เป็นบ่อาหาแกินเลี้ยงปลาสุนั่นเด้อรถอยากอยากอยากจากกะแล้วแต่บุญกรรมและกระสู่ตั้งตำอภัยดีไปสัวแม่เอ้ยแม่อภัยดีหามจัวหามจัวก็มาแกนสนามล้วนแต่ตู่เม่นงาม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 มาเมียเสียงมีซื้อเจอก็จือตำหน้าตำตาผู้ใดผิด ให้ข้าลำก่อนบักแก่แต่ว่าผู้นั่นแพ้นั่นแพ้ตัดออกจากหมาแต่ว่าผู้ได้นะแต่กลับไปยังไงเจ้าเป็นภัยก็จะเป็นพญาเจ้าเป็นพระแม่นลาซาลาซาปกป้องปุ่งลาปีใส่ลำก็ได้เป็นปราสาทปัตตาเจ้ายุทธเวยเจ้าเป็นเขยเขาจะเป็นพ่อเท่าเจ้าเป็นเงากาปาหกพกหนักควายสิควายสักสารเน่าหน้าบาสักซุม อาใส่หมูใส่เกียนใส่เกียนอาป้าไม่ในดอนอาเจ้าเป็นก่อนละนอนหัวเขียห้าเจ้าเป็นบาดคอยที่เป็นคนปัวเข้ามาเจ้าเป็นงูคอยที่เป็นคนเย่คอยนั่นเดือที่เป็นคนเย่คนเย่กับคนเท่าเจ้าสันเจ้าเป็นพ้นแม่นทหารทหารแล้วเขาจะเป็นผู้หมวดขั้นเจ้าเป็นแม่นตำรวจตำรวจอาคอยที่เป็นผู้กองข้าพเจ้าเป็นรองคอยที่เป็นนายใหญ่เจ้าเป็นภัยก็จะเป็นพญาเจ้าเป็นหมาลุ่นลำกะกะเลียงว่าแต่เจ้านั่นเป็นอาหาหมอถึงคอสารแดงคุดเขาคุดเขากะหาเล่นหาเตาขี่ท่านหอนขี่ท่านเฮามันสีเถือกบาดเสียมสีเด้อแม่จะกันใบทาเข้าไปในป่าหัวที่จนป้อนเข้าไปในดอนแล้วก็มีแนวใดขันเจ้าเป็นไม่ก็ได้เป็นก้อนฟันตออัตตาจัดไปนำเลยสุยาง เหลือใจแขนหาแฟนก็บ่มี มาเสียปอมเอายังนุ่มสำนีคนหักอยู่สายน้อยใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากสิมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด บุญบ่ลายไม่ไหวกะบ่ใด จากในจะลดเหนือลงเหลือเลือใจ หาแฟนบ่ได้เปลี่ยวใจคอนแขน เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้า60 ปีไฟยังแหงงามสำเท่ากับสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแท่งใจ สาวสำนี50 ปีน้องยังจบ หากได้พบน้องเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภาก็สาวใด บุญพละอายถึกใจคักมักสาวเท่า ห่างหรือหมายพี่สายสิไม่เอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพายเฮา ลงคักมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย ขอเสียงผู้ใดมักสาวเท่าหน่อยเลย เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้า40ไปไฟยังแหงงามสำเท่ากับสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแท่งใจ สาวสำนี40 ปีน้องยังจบ หากได้พบน้องเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภาก็สาวใด บุญพละอายถึกใจคักมักสาวเท่า ห่างหรือหมายพี่สายสิไม่เอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพายเฮา โอ้ยคักมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย เอาใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อยหน้าเวที ให้มีอายุวันนั่งสุขังพลังได้เจ้าภาพเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนขอให้เงิน อยู่ในอำเภอน้ำพองเนี่ยมาโฮมอยู่หมองน้ำเจ้าผู้เดียวเด้อ ขอให้เงินมาทั้ง10 ทิศมิตรบริวารเงินทองให้กลับมาหาเจ้าภาพทั้ง10 ด้าน มีอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการด้วยเถินพนาจู เอาโยกหน่อยเร็วสาวๆโยกหน่อยเร็ว ผู้สาวรุ่นหัวปีแม่จะถืออย่างแม่นั่น <laughs> ดมยาไปพ่อมา เป็นจังไดพอ <laughs> ถือโอกาสย่ำนี่แหละเนาะแม่เนาะ ฝึกได้อยู่แต่ว่าฝึกกับผัวเจ้าของได้อย่าไปฝึกใส่ผัวผู้อื่น เอาห้านี่โจดจดเขาโจดจดเขาแค่นเฮาเจ้าลิงจดจดเขาแค่นเฮาเจ้าลิงแล้วก็ลิงลิงเป่าคือนำมาก่อยทางนั่นแล้วแล้วก็ต่อยสัตว์บอลสัตว์บอลอาบันมันมีเม็ดตกเนื้อแม่บ้านผมสีเฮ็ดสีเฮ็ดข้าวสาดหาให้ถึงลำเดินถึงขันอาดับตั้งสาซองสาซองขันไผ่นั่นอาบันดีมันลงก็ไผ่ดีได้บ่โอได้บอกก็ย่อยองต่อไปจะรุ่นลำมีเด้อแม่อยู่สามที่ไม่ลอยห้าหน้าเสียงมีก่อนเพลงมาสับมาสับอากอดก่อนลำหน่อยก่อนเด้อนองกระดกตัดต่อยตัดแต่อาแทงกันพญาย่อยแท่งกันอันอากายุเป็นลอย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 กะไหลหน่อยตึมแทมอาแทมอาแทมแทมตายแทมแทมตายแทมอาแทมไตเต่าหยังก่อนเด้อแม่จังเป็นจุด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 อาโตโตโง่โคงฟ้าลงไปขันเป็นผงเป็นผงอาเด็กลงดังมุงอามุงอามุงอามุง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 เด้อนางเดือ ไอ้สู่เจ้าบ่ได้ดอก ปีมาเลยปีเป็น บ่ห่วงอย่างดอกห่วงอีแม่ พวกเราคนก็เป็นความดันพวกเราคนก็เป็นเบาหวาน หมอลำห่วงอ่ะบัดนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วสร้างน้ำทำบุญถือว่าเฮ็ดถือแล้วทำถือแล้ว ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำบุญต้องสำเร็จด้วยการทาน เจริญภานามัยกิริยาวัตถุสาม บ่ท่านนี่บาปบ่ บาปอยู่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าคนเฮาเกิดมาย่อมบาปเป็นธรรมดา บาปมีอยู่500 ชาติเกิดชาติใดใส่สัตว์นั้นมีอยู่สามอย่างบ่ได้ใส่ให้คือหนึ่งแมงลิ้นหมาสองจุดจี้เบ้าสามขี่ไก่เดียน สังเกต แมงลิ้นหมา ก็คือกล้วยห่อข้าวต้มนะแม่เนาะข้าวเป่ากองบุญจุดจี้เบ้าก็คือข้าวมก ขี้ไก่เดียนก็คือข้าวปุ้น บุญนี่เป็นจังไดอีแม่บุญนี่เป็นขาวๆคือปั้นเขานี่ละหมอลำเขาอุปโลกล่องเป็นเพลงว่าบุญนั่นคือปั้นเขา บุญนั่นคือปั้นเขาเมื่อพระพุทธเจ้าทนทุกขกิริยาได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาที่สุดสุชาดานำข้าวมาถวาย บาปนั่นคือบังโบกบาปกันนั่นคือบังโบกถ้าเล่นไม่โชคเอานาไปจำนำ กรรมมันก็มีหลายกรรม กรรมมันก็มีหลายกรรมกรรมชั่วคือกรรมขี้กรรมดีคือกรรมนม คำว่ากรรมนมบ่แม่นกรรมอยู่นี่เด้อแม่เด้อก็ดีอยู่ถ้าว่าอยากอายกัน คือกรรมนมอีแม่อยู่เฮียน ได้บุญได้ใหญ่ได้คุณ สมัยนี้สมัยหยังอีแม่สมัยเด็กน้อยกินนมง่วเนาะแม่เนาะออกมาจาก ท้องแม่ เรียบร้อยแล้วซื้อตั้งแต่นมง่วให้ลูกกิน บัดนี้ใหญ่ขึ้นกับว่าลูกข่อยบางคือบ่เว้าบ่ฟังความ มันสิฟังความจังได๋ซื้อนมง่วให้ลูกกินเนาะแม่เนาะ แล้วบัดนี้เป็นหยังบัดนี้ ผัวคือฟังความเมีย เพราะว่าเมียนี่เอานมเจ้าของให้ผัวกิน ผู้เมียได้กินนมผู้ผัวได้กินนมผู้ใดฟังความผู้นั้น เดี๋ยวนี้ผู้ไส้หนึ่งเขากับผู้ไส้หนึ่ง ตักน้ำกับผู้ไส้ตัก ไปหันไปนี่มีแต่ผู้ไส้ไปเพราะว่า มันเป็นน้ำยุคน้ำสมัย เด็กน้อยกินนมงัวแต่ว่าผัวนี่กินนมเมีย แม่นว่าอาย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดมาแล้วจึงให้สร้างนำทำบุญค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำเพิ่นจังว่าทำบุญไปแล้วได้ สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเพื่อจังว่าสังขารคอนมันแปรไปปิ่นเปลี่ยนประดุดคือตินเขียนคือสิหมุนอยู่จังรออวาเลโอซาอยู่บ่เศร้า แรงและเศร้ากับสับเปลี่ยนเวียนหมุนบาปหรือบุญไผมันแข่งกันบ่มีได้คนอยู่ในหนห้องปะโลกาฟ้าหอคือจังเสือกผูกข้ออันนี้จังนั่นด้วยว่าสวยสั้นว่าจองจุงตันหามัวเอามืดคึมก็คือเมฆหิมะยากที่ไปเลยลากะพะไปเด้อหนีมุมมีแต่ข้อดมเจ้าคนเดียวเสด็จจากยากร่ำผู้สิคำว่าลอยน้ำแม้กระแสจังว่าโลกบ่แน่แน่วแน่คือละครทุกจังมีกรรมกรรับกินเด้อสินจ้างแล้วแต่บุพเพสั่งปังหลังผู้ใดดอกคนน่าบอกบ่ได้ว่าคือดามดังละคร นี่แหละแม่เอ้ยต้องมีหนาวมีห้อนประจำอยู่ไผมันมีสับแปรเปลี่ยนผันแต่ละวันจนสิ้นแม่อาจินยึดมันไผมันกับสันโศกจังว่าในโลกกวางว่าไหลน้อยจังคอยตามเป็นจังสันเขาเอินว่าสังขารในวัฏสงสารวัฏมนวนอ้อมหอมแล้วยังมีเหม็นเย็นแล้วยังมีหอน คือละครที่เขา ว่า อันนี้จังวัฏสังขารามันเป็นของบ่เทียงมันนอผันปิ่นอยู่เสมอกติอยู่คือบาขันอาญาตคุณครับผมตะไว้คำนับแต่ว่ากูเรียนดูอโหสิให้ผมด้วยคันมันลำผิดภาคนักปากแลผู้รู้ให้ดูทานผ่านมาหาให้รู้ทานผ่านมาหา เด้อคนฟัง โอ้ยหนอโอ้ยหนอ ไอ้ ลันนา เพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดมาแล้วใจให้สร้างน้ำทำบุญ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานการเว้าการจาก็คือกันคนเฮาเกิดมาแล้วเพิ่นว่าเว้าบ่ดีมันผิดใจหมู่อวดความรู้อวดเก่งจองหองเสือดอกทองมันต้องแดงคือขังคือน้ำจันเอาตั้งแต่เมาซิมเอาให้เต็มสติมไผมันจังอยู่บ่แม่นผักอีตัวตีหูไตเติ้งใบ เว้าคำไหนก็สีนาปับปับอาเสนับนางเบิดก่อนลำคนจริงชอบทำคนละย่ำชอบตีคนตีใบกอคนจิตซอชอบเถียงคนลำเอียงคนย่องบ่คนส่องสรรเสริญคนลวงเกินคือคนดื้อคนซื่อชอบคนจริงเลยบาหลิงสำคำบาลานแผ่นอ่านคนหนาด้านสอบมึนคนสมลมว่าบ่อายคนบ่อายคือผีบ้ากิริยาบาบินหน่อยที่แก้วฮัดสินให้เขาซ้ำมังหีเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อจังว่าคนดีอยู่แปรบ้าคนซ้ายอยู่แปรสัวคนตัวอยู่เลาะต้มคนหลมอยู่เลาะนอนคนปากบอนก็ว่าเอาไหลปากเปียกคนปากบอนก็ว่าเอาไหลปากเปียกสีบ่เรียกเขาเออละคนหีเขี้ยวโอ้ดอกกะเจียวกะน้ำแดงปั่นคังเอายาวอาจารย์ เอาชัว เอาเจ้าภาพเอามาป้อน คนปากบอดก็เบาหลายปากเปียกคนปากบอดก็เบาหลายปากเปียกคนสีบ่เรียกเขาเออละคนหีเขี้ยวหัวดอกกระเจ้ากระนำแดงปั่นคัง เอาเด้อบ่นางเอ้ยนางเจ้าอย่าสางเป็นกเอาเป็นกะละหาวแต่คมมินเป็นคนลำปโตคุยโมก่อนลำในขี่โพในต้นพัดไตพัดไตพัดไตประเด็นนอนวนเอ้ย สร้างสิคุยได้แท้ได้แท้ละก่อนเกบ่มีละขาลำจังเสลำจังเสจังสีกายาละบ่จึงข้าวบ่พอสองสำก่อนตำก่อนกติอันตั้งบันแล้วก็ไหลงานแล้วไหลงานแต่ละบายันนั่นเด้อแล้วก็เคยได้แท้ได้แท้กะหลงย้อนไผไผยันแต่บ่ถึกใจถึกใจก็เพราะละฟังสันติหมอลำดีบ่หวัดดีตั้งอาใส่กะดอกคุณพอหมอลำดีพองกะเลือไก่บาลาไผ่ปานโอมาอาตักตะปากกะเทลงบังไม่ตักตะปากกะเทลงบังไม่ลูกเจ้าสิให้กะมือบันทรงนมละกะนมเจ้าหาวนมเจ้าหาวเจ้าหากะมาส่งกาแฟจังมาฟัง ลำผมหามันเป็น ลังแต่อละพระได้พระแล้วเฝ้าเต้นเฝ้ายามลำนั่นนานั่นแล้ว ขอเสียงผู้ใดสิเอาผัวใหม่นะเลย ปีมาลีปีปิด เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นยังเปรียบเทียบไว้เด้อพัชราเด้อเพิ่นยังเปรียบเทียบไว้ รู้ว่าไถไก่ไม่ อย่าไปให้คุ้ย หูว่าตาวันสวยอย่าไปให้ให้คำ หูว่าตาวันต่ำอย่าไปให้ให้เมีย รู้ว่าเล่นโบกเสียอย่าไปกวนไทยบ้านหูว่ารถบ่มีเบรกอย่าขี่ไตคันแท้หูว่านมเจ้าของแปรเจ้าอย่าลืมฟองน้ำ หูว่าโตขี่ไล่ หูว่าโตขี่ไล่อย่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ บัดแนมเบิ่งไก่ๆคือลิงขี่ต่อตะแบงลม หูว่าโตของน้อย หูว่าโตของน้อย บ้านเฮานี้มีผัวฝรั่งหลายอยู่เด้นะ บ้านเฮามีผัวฝรั่งหลายอยู่เด้นะ เอาเฮาสิว่าไปจังได๋ล่ะแม่เมื่อก่อนละมันคือเป็นแบบนี้ ก่อนละมันคือว่าไปจังซี่ล่ะแม่ หูว่าโตของน้อย หูว่าโตของน้อยอย่าเอาผัวของใหญ่ ขั้นเขาทังเขาหัน หิมสิวเอาเขาใส่กันดอกเดนางเออ โอ้ยนอโอ้ยนอ ลันนา ยกต่อไปอันใดดีอันใดงาม เบ้าให้พี่เฮาน้องเฮาฟังเด้อล่ะเด้อบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์